รอก่อนนะไม่มีเหวเลย
ไอ้เหี้ยมีคนตาย
กบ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  เดี๋ยวกูจะสลบมัน โอ้ยเหี้ยแม่งโดดใส่สัตว์
จับได้ปะ
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว เร็วช่วยช่วยยกลงเหวด้วย
โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ลงไปละ
สวยพอ
เลเซอร์มันเดินแล้วมันร่วง
เออเออจะเป็นไร
ฮะ ฮะ
เข้า animal animal หลังเข้า
ใคร
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เสียนะเนี่ยดูมันโดดดิ
แล้วเออ แล้ว เอาแล้วมันก็ไม่ตายด้วยเหรอ
ได้ไหมนะ
เธอไปห้องที่มีไอ้นั่นอะ เฮ้ยใครร่วงไปนะ
ได้ปะ
เธอไป
คืออะไรอ่ะ เกิดที่อะไรขึ้น